สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ อัปเดตทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในวงการจานดาวเทียมค่ะ
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน
ค่ะ
วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสินค้าคุณภาพของ PSI มานำเสนอค่ะ
ค่ะ
สินค้าที่เพื่อนช่างหลายๆคนคุ้นชินอยู่แล้วในเรื่องของการติดตั้งจานดาวเทียม ซึ่งก็ต้องมี LNB นะคะ
ใช่
LNB ตอนนี้ PSI มีอยู่ 2 รุ่นหลักๆ ก็คือ X1 กับ X2 แต่เราจะมาเรียนรู้ถึงประสิทธิภาพการใช้งานรวมถึงความนิยมกันว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้
ค่ะ
LNB ของ PSI ไม่ได้พูดเชียร์นะ
อืม อืม
<laughs>
ก็คือยอดขายมันเยอะจริงๆนะคะ
นะคะนี่ข้อมูลดีๆที่เราจะมาพูดคุยกันแต่สำหรับใครที่มีคำถามนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการรับสัญญาณรวมถึงช่องทีวีดาวเทียมต่างๆสามารถที่จะส่งเข้ามาสอบถามได้ค่ะทางช่องทาง
ค่ะ
SMS นะคะพิมพ์ PSI เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งเข้ามาที่เบอร์ 4520000 นะคะรวมถึงช่องทางอีเมลค่ะ satanswer@psisat.com ค่ะ
อืม
และอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook นะคะสามารถที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของ satanswer ได้นะคะโดยคุณพิมพ์เข้าไปที่ www.facebook.com/satanswer นะคะแล้วก็เข้าไปกดไลค์ค่ะคุณก็จะเป็นเพื่อนกับเราเพื่อรับข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นในวงการจานดาวเทียมนะคะที่เราจะคอยอัปเดตให้คุณได้ทราบค่ะเข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะเรื่องของเราที่จะคุยก็คือเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
LNB
ใช่ค่ะ
วันนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยก็คือเป็นรุ่น X1 นะคะแต่รุ่นยอดนิยมสุดๆก็คือจะเป็น
ค่ะ
X2 คุณภาพไม่แตกต่างกันแต่จะแตกต่างกันอยู่ที่ว่าจุดในเรื่องของการรับชมการใช้งานนะคะการเข้าไปนำเสนอลูกค้าผู้ใช้นั่นเอง
ใช่ในตอนนี้ อืม การใช้งาน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเรื่องแรกก่อนว่าทำไม LNB X1 หรือ
อืม
X2 ของ PSI เนี่ยถึงได้รับความนิยมจัง
อันดับแรกคือรูปลักษณ์เขาทันสมัยนะคะดูปุ๊บนี่น่าซื้อ
อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกทันสมัยมา
ใช่ค่ะก็คือมันจะมีโค้งเว้าดีเอ้ยไม่ใช่
อ๋อ สัดส่วนมีสัดส่วนงี้
<laughs> ก็ ใช่
ว่ากันไป
<laughs> ก็จริงๆแล้วก็คือว่าถ้าเราดูปุ๊บเนี่ยรูปลักษณ์เขาจะเหมือนกับว่ารับสัญญาณได้ดี
เหรอ
อ่าใช่
เราคิดไปเองหรือเปล่า
คือมันจะ ในเรื่องของการรับสัญญาณทรงกระบอกอะไรต่างๆนะคะก็มันจะดูดีนะคะดูมีสง่าราศี
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่การดูดีเท่านั้นหมายถึงว่าการออกแบบอุปกรณ์แต่ละชนิดเนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องพิจารณาแหละก็คือเรื่องของ
<laughs> ค่ะ การออกแบบ ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณภาพการใช้งานนะคะการทำงานของเขาว่ามันเต็มที่ตามสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะคะแต่สิ่งที่จะตามมาเป็นอันดับสองก็คือว่าเวลาเราจะไปซื้อของค่ะน้องการ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ถ้าอันไหนที่มันสวยกว่า
ใช่
ถ้าในประสิทธิภาพที่มันเดียวกันหรือว่าสูงกว่าต่ำกว่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราต้องเลือกรูปลักษณ์ด้วยนะ
ใช
เดี๋ยวนี้มัน่มีเรื่องของความรู้สึกอะ
ค่ะ
แม้ว่า LNB จะอยู่ในหมวกจันก็
อ่าใช่แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่คนไทยเขาจะดูกันเรื่องน้ำหนักด้วย
<laughs> ค่ะ เออ
เนี่ยคือ
ไม่ หนักไม่หนัก
หนัก
เอาเหรอ
ถ้าเทียบกับตามท้องตลาด
เอาจริงป่ะ
คือราคาอย่างที่บอกว่าLNB นะคะ
ค่ะ
วัตถุดิบที่ทำเนี่ยคืออลูมิเนียมนะคะ
อืม
คือถ้าหนักเนี่ยแสดงว่าอลูมิเนียมเยอะ ในการรับสัญญาณนี้ยิ่งดีเลยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราจับเนี่ยสมมุติว่ามี2อัน
ค่ะ
สองยี่ห้อให้เลือกแล้วอันไหนที่หนักเนี่ย คือถ้าเป็น LNB เนี่ยแสดงว่าอลูมิเนียมเยอะอันนั้นเนี่ยคุณภาพดี
ราคาก็จะสูงกว่าด้วย
รา ใช่
อ๋อ
แน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดราคาเท่ากันนี่อันนี้เราไม่ทราบนะแต่เรื่องน้ำหนักเนี่ยคืออลูมิเนียมเยอะนะคะ
ไม่ ไม่รู้นะเนี่ยว่า เออเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า
วัตถุดิบนี่ดีมาก
มีการเอามาพิจารณาด้วยว่าน้ำหนักเบาน้ำหนักเยอะ
ใช่
อ่ะนอกจากนั้นล่ะคะ
อ่า ก็คือนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเรื่องของ diameter นี่ดู
อืม
เรื่องของกระบอก
ค่ะ
อย่างที่บอกว่ารูปลักษณ์ทำไมเขาดีนะคะกระบอกเขาเนี่ย ตรงช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เป็นการเป็นเขาเรียกว่า feed horn นะคะมันก็จะช่วยในการรับสัญญาณซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยจะเท่ากันตลอดเลยนะคะมันก็จะรับสัญญาณได้ดีนะคะตรงนี้จะมีผล
อ้าวแล้วมันมีไม่เท่าด้วยเหรอคะ
มีมันจะกิ่วได้แบบระยะตรงนี้นะคะขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันจะกิ่วเร็วหน่อยนะคะอันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ลดในเรื่องของอลูมิเนียมนะคะอย่างที่บอกว่ามันเบา
เออ เออ อืม ค่ะ
มันก็จะกิ่วเร็วหน่อยนะคะมันช่วงนี้นะคะ
อ๋อ ในเรื่องของ
ค่ะ
ขนาดกระบอกเนี่ยก็สำคัญ
ใช่
นะคะไม่ใช่สำคัญเฉพาะรูปลักษณ์ที่มันสวยหรือไม่สวยเท่านั้นนะแต่มันสำคัญที่ว่ามันการรับสัญญาณเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันจะแตกต่างกันด้วย
ค่ะ
นะคะโอ้เพิ่งรู้อ่ะต่อค่ะ
อืม ค่ะแล้วก็
เริ่มจะตื่นเต้น
นะคะ ก็คือในเรื่องของที่บอกว่า ถ้าหากว่ากระบอกที่เท่ากันเนี่ยนะคะเรื่องของ ข้อดีนะคะก็กับการยึดเลยนะคะง่ายๆเนี่ยคือถ้าคือตัว LNB เนี่ยมันจะคู่มากับ Scala Ring นะคะใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เรื่องของ ความเขาเรียกว่า เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเกือบพอดีละนะคะแล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่ายึดน็อตเนี่ยมันก็จะLNB เนี่ยจะไม่เอียงมากนะคะ
อืม
คือถ้าหากว่า คือ เรียกว่า
เราออกแบบมาให้เหมาะสมอยู่แล้ว
ใช่กระบอกเนี่ยมันเท่ากันตลอดเนี่ยในการยึดเนี่ยมันก็จะทำให้ยึดดีนะคะ LNB ไม่เอียงแต่ถ้าเกิดว่า
เออใช่ อืม
บางตัวนะคะ
ค่ะ
ตามท้องตลาดเนี่ยมันจะเล็กนะคะแล้วก็ทำให้แบบเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยมันหลวมนะคะการยึดเนี่ย
อืมอืม อืม
ยึดปุ๊บเนี่ยเอียงพอเอียงปุ๊บเนี่ยเรื่องของโฟกัสเนี่ยก็จะไม่ได้นะคะโฟกัสไม่ได้เนี่ยก็จะทำให้การรับสัญญาณนะคะอ่อนลงไปเลยนะคะเรียกว่าสัญญาณ
ค่ะ ค่ะ
drop นะคะ
อืม
การรับก็ไม่เต็มที่นั่นเองนะคะคือถ้าจานเนี่ยโอ้สะท้อนสัญญาณมาเข้มเลยนะคะตรงจุดโฟกัสพอดีแล้ว
อืม
LNB เกิดเอียงเนี่ยก็นึกภาพมันก็จะรับสัญญาณได้ไม่เต็มที่สัญญาณที่ปลายทางก็ไม่ดีนะคะค่ะเรื่องของ
อืม อื ม
กระบอกเนี่ยก็เลยมี
ความสำคัญ
ผลมีความสำคัญมาก
ตอนแรกนึกว่าแค่แบบว่าโอเคออกแบบให้มันง่ายต่อการติดตั้งเท่านั้นไม่ใช่นะคะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
มันยังมีรายละเอียดยิบย่อยมากกว่านั้นอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ ค่ะ
อ่ะ
แล้วถ้าหากว่าไปช่างก็จะน้ำหนักดีนะคะ
อืม
เรื่องของ กระบอกใหญ่เนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปว่า มันก็จะดีนะคะแล้วก็เราไปพูดถึงเรื่องของวงจรข้างในนะคะ
ค่ะ
มันก็จะมีรูปอยู่นะคะก็คือข้างด้านข้างในนะคะเราจะมีการออกแบบวงจรนะคะแล้วก็ลายปริ้น
ค่ะ
แม้ขนาด จำนวนของน็อตที่ยึดนะคะก็จะช่วยรักษาเรื่องของ คุณภาพสัญญาณได้ดีเราออกแบบ
หมายถึงน็อตที่ยึดเนี่ยเหรอ
ใช่ข้างในคือถ้าเปิดฝาออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นตามรูปนะคะซึ่งก็
หกตัวเนี่ยเหรอ อ๋อข้างในอ่ะฮะ ค่ะ
จะมีเรื่องของการออกแบบลายปริ้นที่ ดูแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาคุณภาพที่LNB เขารับสัญญาณมาจากจานนะคะ
อืมอืม
ก็ทุกอย่างนะคะคือถ้าหากว่า ออกแบบไม่ดีเนี่ยสัญญาณมันก็จะลดทอนลงไปเลยนะคะจากที่รับมาเข้มๆมันก็
ค่ะ
สัญญาณก็จะ loss ไปนะคะปลายทางก็ไม่ดีอยู่แล้วนะคะ
อืม อืม
เรื่องของ การเลือกวัตถุดิบนะคะตรง DRO นะคะ DRO เนี่ย มันจะเป็นตัวผลิต oscillator นะคะที่เป็นค่า
ค่ะ
5150 สำหรับ LNB C band นะคะ 5150 เนี่ยก็คือจะเป็นหน่วยเป็นเมกะเฮิรตซ์ตัวนี้นะคะเขาจะมีในลายผลิตเนี่ยจะมีเครื่องวัดนะคะซึ่ง ตัวมันจะมีน็อตตัวหนึ่ง <coughs> ที่ทำหน้าที่ปรับให้ค่า DRO เนี่ย ได้มาตรฐานก็คือ 5150 ซึ่งก็จะมีเครื่อง
ค่ะ
analyzer ที่เป็น oscilloscope นะคะเป็นตัววัดนะคะอีกทีหนึ่งว่าได้ค่านี้เนี่ยเป๊ะแล้วนะ
อืม
คะพอเป๊ะแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการหยอดกาวที่ตัวน็อตตรงนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งน็อตเนี่ยก็มีความสำคัญอีกนะคะตัวนี้เนี่ยมันจะทำด้วยนะคะตัวทองแดงนะคะซึ่งก็จะมีคุณสมบัติก็คือนำสัญญาณได้ดีนะคะแล้วก็ ก็มันจะทนต่อเรื่องของการผุกร่อนนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือ ถ้าทนเรื่องของการผุกร่อนเนี่ยนะคะมันก็จะ ใช้งานเนี่ยได้แบบอายุยาวเลยเพราะว่า LNB เนี่ยไปอยู่ที่ไหนคะ
บนจานในหมวก
อยู่ในหมวกก็คือมันจะต้องทนแดด
ค่ะ
ทนฝนแน่นอนทนกว่าที่แบบทนกว่าสิ่งอื่นๆนะคะที่อยู่ใน
ใช่ ใช่
LNB ดังนั้น่เนี่ย
ใช
มันก็ต้องเลือกวัตถุดิบที่ดีแล้วส่วนกาวที่ไปล็อกไม่ให้ ตัวน็อตเนี่ยมีการเคลื่อนนะคะกาวนี้ก็ใช้คุณภาพที่ดีมากๆนะคะ
ค่ะ
ทนทุกอย่างนะคะตัวนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวน็อตนี้มันเคลื่อนปุ๊บเนี่ย
อืม
การรับชมของเรารับไม่ได้เลยนะคะช่องอะไรต่างๆก็จะความถี่ก็จะเพี้ยนไปหมดนะคะดังนั้นเนี่ยการเลือกกาวก็สำคัญมากนะคะเราก็เลือกที่เป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงเรื่องของการออกแบบวงจรเนี่ยสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือ
อืม อืม ค่ะ
ในการรับสัญญาณแม้จะเป็น C band ที่เราบอกว่า ฟ้าครึ้มเมฆฝน หนาๆอย่างเงี้ยค่ะฝนตกเนี่ยมันยังรับภาพได้
ค่ะ
การออกแบบตัวนี้นะคะก็จะเนื่องจากว่าย่านความถี่ของ C band เนี่ยมันก็ตั้งแต่ 3.4 ถึง 4.2 เมกะเฮิรตซ์ จิกะเฮิรตซ์นะคะ ซึ่ง อย่างที่ เราทราบกันว่าความถี่ยิ่งสูงอัตราการ loss ยิ่งมากนะคะ
อืม
แม้จะมีฟ้าครึ้มเมฆฝนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การรับสัญญาณเนี่ยไม่ดีก็มีส่วนนะคะแต่ LNB ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ในวงจรเนี่ยก็คือจะออกแบบมาให้ ความถี่ที่อยู่หลังๆซึ่งเป็นความถี่ท้ายอย่างประมาณ 4.2 กิกเนี่ย มันก็จะมีการลดทอนลงได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเกิดมีฟ้าครึ้มเมฆฝนแต่ว่าการวงจรตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะบูตในส่วนของย่านความถี่ตรงนั้นนะคะตรงปลายๆที่เป็นความถี่สูงเนี่ยขึ้นมาได้
อืม ค่ะ อืม
นะคะซึ่งก็จะทำให้เมื่อเกิดเหตุการณ์ฝนตกอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ยังรับชมภาพได้ ชัดเหมือนเดิมนะคะก็ไม่มีการลดทอนเกิดขึ้น
อืม อืมอันนี้คือเรื่องของทั้งการเลือกวัตถุดิบนะคะทั้งเรื่องของการผลิตด้วยนะคะแน่นอนว่าเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการผลิตเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยอยู่แล้วนะคะแต่วัตถุดิบเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณจะนำมาประกอบกันให้เป็นชิ้นงานที่มีประสิทธิภาพนะคะสังเกตว่าน้องการค่อนข้างจะลงรายละเอียดมากนะคะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นน็อตเอยไม่ว่าจะเป็นกาวนะคะรวมถึงวงจรต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
ที่ทุกส่วนเนี่ยถือว่ามีความสำคัญเทียบเท่ากันเลยทีเดียวหากส่วนใดส่วนหนึ่งมีความผิดพลาดนั่นหมายความว่าประสิทธิภาพของสัญญาณดาวเทียมที่มานะคะรวมถึงคุณภาพสัญญาณบนหน้าจอทีวีของคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่ชัดได้
ค่ะ อืม
นะคะนี่คือความสำคัญของ LNB ค่ะที่เรานำมาฝากกันเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีข้อมูลต่อเกี่ยวกับเรื่องของ LNB นะคะพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ satanswer ของเรานะคะยังอยู่กับการนำเสนอข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเลือกใช้
ค่ะ
LNB ค่ะ
ค่ะ
เราได้ทราบไปแล้วนะคะว่าคุณสมบัติของ LNB ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะน้องการให้รายละเอียดแบบยิบเลยทีเดียวนะคะอุปกรณ์ทุกส่วนทุกชิ้นวัตถุดิบทุกอย่างที่นำมาผลิตนะคะถือว่าคัดเกรด
ค่ะ ค่ะ
A มาโดยเฉพาะเพื่อที่จะมาผลิต LNB ให้คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น X1 หรือ X2 มีประสิทธิภาพในการรับสัญญาณดาวเทียมได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะเห็นน้องการบอกว่าอยากเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
LNB ค่ะ
ที่เราลงรายละเอียดไปถึงไอตัว DRO ที่อยู่ในLNB นะคะที่เป็นตัวผลิต
ค่ะ
Oscillator 5150 ตัวนี้ที่บอกว่ามันจะมีน็อตนะคะแล้วก็มีกาวหยอดด้วยนะคะกาวที่หยอดไปเนี่ยนะคะก็คือจะช่วยยึดไม่ให้เคลื่อนนะคะคราวนี้เนี่ย ทองแดงที่เป็นน็อตเนี่ยก็คือใช้เป็น 100% คือทองแดง 100% นั่นเองนะคะ
ค่ะ
กาวเนี่ยค่ะเราหยอดเนี่ยเราจะไม่ได้หยอดเต็มนะคะเพราะว่าทองแดงต่อไปเนี่ยมันจะเกิดคราบ ออกไซด์ที่เรียกว่าพาทินานะคะก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้
อืม
ทนต่อสภาพภูมิอากาศทนแดดทนฝนอะไรต่างๆอีกด้วยนะคะตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดลึกเข้าไปอีก
อืม
ค่ะ จะเรียกได้ว่าทนมากแล้วการออกแบบวงจรนะคะก็คือจะช่วยรักษาความแรงของสัญญาณที่รับมานะคะแล้วก็สูบแล้วก็ส่งออกนะคะด้วยสายนำสัญญาณที่ดีมีคุณภาพอีกนะคะ
อืม ค่ะ นี่แหละคือความพิเศษของสินค้า PSI ถามว่าวันนี้ทำไมเราถึงมาพูดเรื่องของสินค้า PSI ก็แน่นอนแหละนะคะน้องการก็คืออยู่ฝ่ายวิจัยและพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะมาบอกคุณผู้ชมได้ว่าสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยมีความสะดวกนะคะมีความ
ค่ะ
ง่ายนะคะสำหรับเพื่อนช่างเองเนี่ยง่ายต่อการติดตั้งง่ายสำหรับการที่จะเข้าไปบริการรวมถึงลูกค้าผู้ใช้นะคะลูกค้าผู้ใช้ก็จะได้สินค้าที่มีประสิทธิภาพไปใช้งานไม่เกิดปัญหาตามมาให้กังวลใจนั่นเองนะคะเราก็เลยนำมาบอกเล่าค่ะจะให้เราไปบอกยี่ห้ออื่นมันก็กระไรอยู่นะเพราะเราไม่รู้
เอาเป็นว่าเห็นหน้าสองคนนี้
<laughs> อ่ะ
<laughs> รู้เลยว่าเป็นยี่ห้ออะไรใช่ไหม
โอเค อ่ะมีคำถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของ
อ่า ค่ะ
LNB เหมือนกันนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยมีผลิต
ค่ะ
LNB เรื่อง รุ่น CKU นะคะมีคุณผู้ชมบางท่านคือซึ่งเป็นเพื่อนช่างนี่แหละสอบถามเข้ามาว่ายังมีผลิตอยู่ไหมหรือว่าจะต้องมีวิธีการยังไงที่มันง่ายต่อการรับชมช่องในระบบ
ค่ะ ค่ะ
CKU
อืม ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะเลิกผลิตไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าหนึ่งเนี่ยราคาแพงกว่าซื้อเดียวๆอีก C band ตัวหนึ่งกับ KU ตัวหนึ่งเนี่ยจะถูกกว่านะคะ ตอนนี้ก็คือจะนิยมแบบนี้กันมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งถ้าต้องการที่จะรับเป็นไทยคม C band แล้วก็ KU band นะคะ ก็สามารถที่จะนำมาดูโอกันได้ นะคะ
อืมอย่างนั้นจะสะดวกกว่า
จะสะดวกกว่าแล้วก็เรื่องของการ service ด้วยค่ะ
ง่ายกว่า
ก็จะ service ง่าย
อ๋อ
ถ้าเกิดว่า C band เสียเราก็ยังจะสามารถดู KU ได้นะคะถ้า KU เสียเราก็สามารถที่จะดู
อืม
C band ได้ด้วยค่ะ
ไม่อยากให้เสียทั้งสองอย่างนั่นแหละค่ะ <laughs> จะได้ดูแบบครบนะคะเต็มที่เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมขนาด LNB ของ KU
ค่ะ
นะคะเล็กกว่าของ C band
ตรงนี้นะคะก็อยู่ขึ้นอยู่กับความถี่นะคะ ซึ่งที่บอกว่า KU เนี่ยความถี่จะ
สูงกว่า
สูงกว่า ซึ่ง bandwidth นะคะความกว้างของคลื่นเนี่ยก็จะสั้นกว่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัว probe อะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องเล็กนะคะ ถ้าเปรียบง่ายๆนะคะกับเสากระปีกอากาศก็แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่า ย่านที่เป็น UHF นะคะอย่าง ITV อย่างเงี้ยนะคะปีกมันจะเล็กกว่านะคะ ถ้าเป็นช่อง3เนี่ยคลื่นความถี่มันจะ
ค่ะ
ความถี่ต่ำนะคะ คือปีกอากาศก็จะใหญ่กว่านะคะ
อืม
เทียบลักษณะนี้เอาก็จะเห็นภาพชัดเจนนะคะ ว่าทำไม
อืม
KU ถึงเล็กกว่า C band นะคะ
อืมในเรื่องของการใช้งานนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเปรียบเทียบง่ายๆนะคะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดา LNB ของ PSI นะคะสามารถที่จะนำไปรับสัญญาณจากดาวเทียมดวงอื่นได้หรือไม่อย่างไร
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ ก็คือใน เราต้องดูด้วยนะคะว่า ดาวเทียมดวงนั้นช่องรายการที่เราต้องการรับเนี่ยเป็นความถี่เท่าไหร่
อืม
นะคะถ้าหากว่าความถี่นะคะอยู่ในช่วง ตั้งแต่ 3.4 ถึง 4.2 กิกะเฮิรตซ์นะคะ ซึ่งเป็นสเปคที่ตรงกันกับ LNB นะคะอันนั้นเนี่ยสามารถที่จะนำไปติดตั้งรับสัญญาณดาวเทียมดวงนั้นได้เลยนะคะ อย่างที่เราบอกว่า LNB น่ะมันมีค่าความถี่อยู่ในตัวนะคะก็คือ
ค่ะ
5150 ตัวนั้นเนี่ยเขาจะเอาไปลบกับความถี่ที่ใช้งานจริงใช่
ช่องนั้นเขาส่ง
เอาไปลบกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ความถี่กลางขึ้นมา
อืม
ซึ่งก็จะสามารถที่จะเดินผ่านสายนำสัญญาณได้ เพราะว่าสายนำสัญญาณเนี่ยในช่วงของการรับคลื่นนะคะ มันไม่เหมือนกับ LNB ก็คือสเปคเขาจะความถี่เขาจะ ต่ำกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องดูความถี่ของช่องรายการแต่ละช่องเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมดวงไหนก็ตาม อย่างเช่น1ความถี่ KU 1 2 2 2 2 2 อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไปลบกับความถี่ที่อยู่ใน LNB ที่ระบุมากับสเปค
ค่ะ
ถ้าลบปุ๊บเนี่ย มันสามารถที่จะ อยู่ในสเปค ของสายนำสัญญาณเนี่ย
ค่ะ
มันก็สามารถที่จะรับได้นะคะ
อื
สายนำสัญญาณนะคะ
ม
สเปคเขาก็จะอยู่ที่950 เมกะเฮิรตซ์ถึง 2,150 เมกะเฮิรตซ์นะคะ ตรงช่วงนี้เขาจะสามารถรับสัญญาณได้ตลอดเลย
เหมือนว่าเราต้องดูด้วยว่าอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้งานใช้ประกอบกันเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วรับสัญญาณได้ในช่วงความถี่ไหนไม่ว่าจะเป็นช่องที่เขาส่งด้วยความถี่เท่าไหร่
ค่ะ ใช่
LNB ที่เราจะใช้เนี่ยเป็นแบบไหนกัน
ค่ะ
ทั้ง KU ทั้ง C band นะคะสามารถที่จะใช้เพื่อรับสัญญาณดาวเทียมดวงอื่นได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่คุณจะต้องพิจารณาด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะพิจารณารวมถึงสายนำสัญญาณที่เราใช้นะคะซึ่งเรานำเสนอไปแล้วเมื่อเทปที่แล้วนะคะอันนี้คือ confirm ว่าใช้งานได้นะคะแต่คุณต้องศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับช่องที่คุณจะรับ
ค่ะ ใช่
ดาวเทียมดวงที่คุณจะรับหน้าจานที่จะต้องหันไปให้ตรงกับทิศทางของช่องนั้นที่ส่งสัญญาณด้วย
ค่ะ ค่ะ
นั่นเองนะคะ
ค่ะ
อ่ะ การรับประกันล่ะเห็นบอกว่าการที่แบบช่วงนี้ฝนฟ้าอาจจะตกไม่ต้องตามฤดูกาลนะคะ ทุกพื้นที่ก็จะมีฝนตกบ้างแล้วก็สิ่งที่
<laughs> แล้วก็บางพื้นที่ก็ไม่ตกเลย อ่า
เป็นปัญหาตามมาก็คือว่าบ้านไหนที่ติดตั้งจานดาวเทียมเนี่ยบางครั้งก็จะมีอาการแบบฟ้าลงแล้วเวลาลงเนี่ยเขาก็จะลงที่
ค่ะ ค่ะ อืม
LNB เนี่ยแหละเพราะว่าเขามีวงจรอยู่ถูกไหม
ค่ะ อาจจะลงใกล้เคียงแล้วก็มา
ใช่ มีสัญญาณมากระทบ
ใช่ด้วยความที่แบบแรงมาก
นี่ ทำให้ LNB ของเราเนี่ยมันเสียง่าย
อ่า ค่ะ
นะคะแล้วก็ในการที่จะเข้าไปแก้ไขเนี่ยปรับ
ค่ะ
LNB หรือว่าเปลี่ยนเนี่ยค่อนข้างจะยาก
อืม
นะคะก็เลยสอบถามในเรื่องของการรับประกันตรงนี้มายังไงบ้าง
อืม เหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เกิดกันทุกบ้านนะคะ น้อยมากที่จะเกิดนะคะ
น้อยๆค่ะ
ส่วนของการรับประกันเนี่ยถ้าอยู่ใน1 ปีนะคะ ก็จะมีการรับประกันก็มีการเคลมให้นะคะ ตรงนี้
ใน1ปีคุณถือ LNB ที่มันไม่ไหม้เนี่ยเข้ามาที่ศูนย์บริการได้เลยนะคะเขาเปลี่ยน
ใช่ อ่า ค่ะ
turn ให้คุณเลยทันเปลี่ยนไม่ใช่ turn
ค่ะ
เปลี่ยนชุดใหม่ให้คุณทันทีนะคะสำหรับเพื่อนช่างที่จะไปบริการลูกค้าต่อนะคะส่วนหลังจากรับประกันสิ้นสุดแล้วนะคะคุณก็อาจจะต้องมาคุยเงื่อนไขรายละเอียดกันนิดนึงนะคะว่าจะมีค่าใช้จ่ายไหมยังไงนะคะจะต้องดูแลกันยังไงบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
นะคะอ่ะอันนี้คือเรื่องของการรับประกันนะคะเพิ่มเติมกับคุณผู้ชมค่ะสินค้าของ PSI นะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
LNB ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Receiver นะคะรับประกัน 1 ปีค่ะแต่ถ้าเป็นใบจานก็คือจะรับประกัน 5 ปีนะคะอันนี้คือการบริการพื้นฐานสำหรับ PSI แล้วก็เสริมต่อนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะให้เรารับประกันให้ยาวนานกว่านั้นสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของเราได้นะคะ psi.co.th
ใช่
นะคะเข้าไปแล้วก็ลงทะเบียนออนไลน์ค่ะจากปกติ 1 ปีนะคะหรือ 12 เดือนเนี่ยคุณจะได้เพิ่มมาอีก 2 เดือนเป็น 14 เดือนทันที
ใช
นะคะแต่ต้องดูด้วยนะบางคนนี่คืออาจจะซื้อไปนานแล้วนะคะแต่สำหรับลูกค้าใหม่ที่เพิ่งซื้อไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะคะคุณได้บริการเพิ่มเติมด้วยนะคะได้การบริการรับประกันเนี่ยที่ยาวนานมากกว่าเดิมนะคะอ่ะสุดท้ายย้ำกับคุณผู้ชมบางคนที่ยังไม่เข้าใจอยู่นะคะสำหรับ
่ ค่ะ
LNB X1 กับ X2 นะคะการใช้งานแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
อืมค่ะเราก็ คือพิจารณาผู้ซื้อละกันนะคะผู้ซื้อเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนนะคะว่าเอ๊ะเราจะมีทีวีเนี่ยคือหนึ่งเครื่องหรือเปล่านะคะที่บ้านนะคะหรือว่าการรับชมทีวีในบ้านเราเนี่ยมีกี่จุดกันแน่นะคะถ้ามี ปีนี้จุดเดียวปีหน้าก็จุดเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยแนะนำให้เป็น X1 นะคะก็คือติดไปดูตลอดไปเลยนะคะแต่
เหมือนกับว่าบ้านเราไม่ใหญ่มากอาจจะอยู่กันแค่2คนตายายสมมตินะคะมีทีวีเครื่องเดียวจุดเดียวนี่แหละดูที่ห้องนอนแล้วก็จบเลยนะคะอันนี้คือติดตั้งแค่จุดเดียวก็พอนะคะแต่ถ้า
ค่ะ อ่าจ้ะ ค่ะ อืม ค่ะ แต่ ถ้า เรามีทีวีดูทีวีกันอยู่2จุดละ เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยก็จะมีอีก3มีเป็นจุดที่3มีเป็นจุดที่4คือเรียกได้ว่า2จุดขึ้นไปเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แนะนำเลยให้เป็น x2 นะคะเพราะว่า ถ้าหากว่าเราไปใช้ x1 แล้วมาเปลี่ยนเป็น x2 เนี่ยค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมานะคะ
ใช่
เนื่องจากว่าเราซื้อทั้ง x1 และก็ x2 เลยนะคะอันนี้มันก็จะทำให้เรื่องของ service อีกก็คือเรื่องของบริการอีก
ค่ะ
อาจจะต้อง ชาร์จเพิ่มเข้าไปอีกซึ่งก็จะไม่คุ้มนะคะถ้าหากว่าเรา กำลังจะติดก็คือกำลังตัดสินใจที่จะ
ค่ะ
ติดตั้งจานอยู่อย่างนี้นะคะก็แนะนำว่าถ้าต้องการที่จะติดแบบ มากกว่า1จุดแน่นอนเนี่ยให้ใช้เป็น x2 นะคะก็จะคุ้มค่ากว่า
ค่ะ ก็ขอแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่จะติดตั้งจานดาวเทียมณทุกวันนี้ก็แน่นอนแหละว่าในเรื่องของการที่เราอยู่บ้านหลังนึงนะคะเราอาจจะอยู่ด้วยกันหลายคนรวมถึงมีทีวีหลายเครื่องมีหลายห้องนะคะที่เราอยากได้รับความสะดวกสบายณวันนี้เนี่ยเราอาจจะดูแค่จุดเดียวอยู่นะคะแต่ในอนาคตอาจจะขยับขยายก็ขอแนะนำว่าให้เป็นติดเป็น
ค่ะ
LNB แบบ X2 รองรับอนาคตไว้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอาจจะให้เพื่อนช่างเนี่ยต่อสายนำสัญญาณออกมาเลยนะคะเพื่อที่จะมาวางลายสายไว้พอถึงเวลาที่คุณอยากดูอีกจุดนึงเนี่ยคุณแค่มีทีวีใหม่เข้าไปนะคะรวมถึงมี LNB อีก1ชุดเข้าไปเอ้ยไม่ใช่มี receiver อีก1 ชุดเข้าไปนะคะก็สามารถที่จะดูได้เลยเอาสายนั้นนะมาต่อจุ๊บสัญญาณแค่นั้นเอง
เครื่อง อ่า อ่า
นะคะจะง่ายๆค่าใช้จ่ายก็จะน้อยลงด้วย
ค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเรา
นะคะ
อีกเดือนหนึ่งเรามีเงินเพิ่มมาอีกนะคะก็เราก็จะซื้อเฉพาะตัวเครื่องอย่างเดียวซึ่งเขาก็แถมรีโมทมาอยู่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเอาไปต่อเข้ากับสายที่เดินไว้อยู่แล้วนะคะก็จะสามารถที่จะรับภาพได้เหมือนกับว่าเราติดตั้งเองได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้คือคำแนะนำดีๆนะคะรวมถึงข้อมูลดีๆที่เรานำมาฝากกันสำหรับเรื่องของ LNB ค่ะวันนี้รายการ satanswer ของเราหมดเวลาแล้วนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ